นี่คุณขาตัวจา้าคือแบบมันโตัะมากมันดีมากแม่ใครที่มีปัญหาแบบว่าลักแร้ดำลักแร้มีกลิ่นอย่างจ้าเนี่ยจ้าเป็นคนที่กลิ่นตัวแรงมากแต่ตั้งแต่จะรู้จักตัวนะโอ้โหแม่คือแบบเฉิดฉายมั่นใจมากเพราะว่าเขาระงับกลิ่นจ้าได้แบบเป็นวันวันอะเออใช้ได้ปุ๊บจะไม่มีกลิ่นตัว อันนี้ดีจริงๆใครที่มีหนังไก่นะคะใครที่มีหนังไก่นะคะเขาก็ช่วยได้คุณขาแล้วที่สําคัญเลยนะข้อศอกดาเข่าดําตูดดําขาหนีบผู้หญิงดําเขาช่วยได้เห็นผลแน่นอนปอ๊ะจริงๆตัวนี้มันเลิศม,มากๆจ้าคอนเฟิร์มเพราะว่าจะใช้จริงๆใช้ทุกวันอันนี้ใกล้หมดแนละ้วแม่จริงๆใกล้หมดแล้วเลิศค่ะปอ๊ะต่าเลยจ้ะแม่ต่าเลยจ้ะ